สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม MMA Manager 2021 EP นี้ก็เป็น EP ที่ 29 แล้วนะครับ Presented by Nonte Manager Game Channel EP นี้ก็เป็น EP แรกของเจ้าตัวด้วยนะครับ พี่แมทธิว บุชเชอร์ คนขายเนื้อของเรานะครับ หลังจากที่ได้เปิดตัวมากับ EP ที่แล้วนะครับ พี่แมทธิวก็จะมาเป็นเดอะแบกของยิมเราคนต่อไปนะครับ แทนพี่บราวน์จะสานต่อสิ่งที่พี่บราวน์ทำไม่สำเร็จ ความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ผมได้จ้างพี่ยาสมินมาช่วย train พี่บุชเชอร์นะครับ และตอนนี้นะครับพี่ยาสมินของเราก็สอนพี่บุชเชอร์จนจบหลักสูตรแล้วนะครับ ผมก็จะต้องหาเทรนเนอร์คนใหม่ให้พี่บุชเชอร์นะครับ ผมตั้งเป้าหมายให้พี่บุชเชอร์นะครับ จะต้องเน้น base skill ก่อนนะครับ พื้นฐานทางด้านร่างกายนะครับ จะต้องแข็งแกร่งก่อน เทรนเนอร์คนใหม่ของพี่บุชเชอร์นะครับ พี่โจอาใช้เงิน 80 ในการฝึกนะครับ 4 skill point ต่อ 1 นาที พี่โจอาจะมาฝึก strength ให้พี่บุชเชอร์นะครับ เครื่องออกกำลังกายของเรานะครับ 3 ดาว ใช้เวลาในการฝึก 1 นาที 42 วินาที ตอนนี้ก็ให้พี่บุชเชอร์ฝึกไปก่อนแล้วกันนะครับ หลังจากที่พี่บุชเชอร์ของเรานะครับทำตามเป้าหมายที่พี่บ่าวค้างไว้แล้ว ผมก็จะย้ายยิมนะครับ เป็นเป้าหมายต่อไป ตอนนี้ก็ฝึกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู status พี่บุชเชอร์กันนิดนึง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ พี่โจอาสามารถถ่ายทอดความรู้ให้พี่บุชเชอร์ได้สูงสุด 325 นะครับ ให้พี่บุชเชอร์ฝึกให้สำเร็จก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาหาเทรนเนอร์คนใหม่กัน 325 จริงๆด้วยครับ อีกอึดใจเดียว พี่บุชเชอร์ของเราก็ฝึกจนสำเร็จแล้วนะครับ มาหาเทรนเนอร์คนใหม่กันเลย คนที่ผมเล็งเอาไว้นะครับ พี่เมยลิง ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่ได้ร่วมงานกัน ความสามารถของพี่เมยลิงนะครับ อยู่ที่ 540 ทั้ง 3 อย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Strength Agility หรือว่า Condition นะครับ เช่นเดิมครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา พี่บุชเชอร์จะต้องฝึกหนักต่อไป ใช้เวลาในการฝึก Strength นะครับ 2 นาที 33 วิ ฝึกกันยาวๆละคราวนี้ หลังจากที่ฝึกมายาวนานนะครับ มาดู status ของพี่แมทธิวกันนิดนึง ยังไม่มีแมตช์การต่อสู้เลยนะครับ แล้วก็ฝึก strength จนสำเร็จแล้วนะครับ รายการต่อไปครับที่จะให้พี่เหมยลิงสอนก็คือ Agility ใช้เงิน 25 นะครับ ต่อ 5 point ใช้เวลา 2 นาที 42 วินาที เพื่อทำตามเป้าหมายให้เร็วที่สุดนะครับ ผมจะให้พี่บุชเชอร์ฝึกอย่างหนักเลย เมื่อ Agility เต็มแล้วนะครับ ต่อด้วย Condition เลย เครื่องออกกำลังกายของเรานะครับ ระดับ4ดาว ก็เลยช่วยในการร่นระยะเวลานิดนึงนะครับ เวลาผ่านไปเร็วเหมือนโกหกนะครับ แต่ตามจริงนานแสนนาน ตอนนี้พี่บุชเชอร์ของเรานะครับ ก็จบหลักสูตรกับพี่เมยลิงแล้ว ผมก็จะต้องหาเทรนเนอร์คนใหม่ให้พี่บุชเชอร์อีกแล้วนะครับ ขอเลือกสักครู่นะครับ พี่โรเกอร์นะครับ กับพี่นินา ขอเลือก2คนนี้ก่อนนะครับ ว่าจะเป็นใครดี พี่นินาน่าจะดีกว่านะครับ ณ เวลานี้ ดีกว่าตรงที่ใช้เวลา1นาทีนะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ฝึกเร็วที่สุดตอนนี้ สถานีต่อไป Conditioning ใช้เงิน 67 นะครับ จะได้ 8 point ต่อ 1 นาที 42 วิ จะเป็นเดอะแบกของเรานะครับ จะต้องฝึกอย่างหนัก ฝึกจนช้ำนะครับ กล้ามเนื้ออักเสบกันเลยทีเดียว ตอนนี้พี่นินานนะครับ สอน condition ให้พี่บุชเชอร์สำเร็จแล้ว รายการต่อไปกันเลยครับ ก็คือผมจะต้องหาเทรนเนอร์คนใหม่อีกแล้ว ใช้เงิน 20,000 พี่โรเกอร์ ส่วนพี่จาเวียนนะครับ ใช้เวลาฝึก 3 นาที ใช้เงิน 30,000 เงินตอนนี้ยังไม่ใช่ปัญหานะครับ เวลาฝึกต่างหาก หลักสูตรต่อไปครับ ฝึก strength กับพี่โรเกอร์ cable cross เช่นเคยครับ ดีที่สุดแล้ว ผมคิดเอาไว้นะครับว่าอุปกรณ์ระดับ 5 ดาวจะมาหลังจากที่เรามียิมแล้ว ยิมระดับ 60 ยิมนะครับ แต่ตอนนี้นะครับใช้เท่าที่มีไปก่อน มาดูผลการฝึกของพี่บุชเชอร์กันหน่อยนะครับ พี่แมทธิวของเรานะครับ ได้ฝึกกับพี่โรเกอร์จนจบหลักสูตรอีกแล้วนะครับ ต้องหาเทรนเนอร์คนใหม่อีกแล้ว 780 เต็มแล้วนะครับ ไปหาว่าที่เทรนเนอร์คนใหม่กันเลยครับ ขอผมพิจารณาสักครู่นะครับ เริ่มใช้เวลามากขึ้นแล้วนะครับ โอเคคนนี้แล้วกันนะครับ ยัง 3 นาทีอยู่ จ้างเรียบร้อยครับ ไม่มีการรีรออะไรทั้งสิ้นนะครับ ฝึก strength กันต่อเลย ใช้เวลา 3 นาที 24 วินะครับ ใช้เงินในการฝึกแต่ละครั้งนะครับ 70 ได้ประสบการณ์ในการฝึก 5 point นะครับ ผลจากการฝึกหนักของเรานะครับ เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ต่อไปครั้งสุดท้ายในการฝึก Agility กับพี่จาเวียนะครับ เราก็จะต้องหาเทรนเนอร์คนใหม่อีกแล้วนะครับ part นี้เทรนเนอร์กี่คนแล้วเนี่ย มาดูเพื่อความแน่ใจครับ ใช่นะครับ 800 ตัดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะจ้าง gym trainer คนใหม่ให้พี่บุชเชอร์นะครับ พี่ลอร่านะครับ ใช้เวลาในการฝึก 5 นาที พี่โดมากาล่าก็ใช้เวลา 5 นาทีเหมือนกันนะครับ แต่ได้ point มากกว่า 1 point พี่โดมากาล่าน่าจะดีกว่านะครับ Gym trainer คนใหม่นะครับ จ้างเรียบร้อย ได้เวลาฝึกต่อแล้วนะครับ พี่บุชเชอร์ เริ่มด้วย Agility นะครับ ใช้เวลาในการฝึก 5 นาที 24 วิ ต้องใช้เวลาในการฝึกสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะตัดกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างรอการฝึกนะครับ ผมจะมาทวนเป้าหมายที่วางเอาไว้แล้วก็ที่พี่บราวน์ยังทำไม่สำเร็จนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ ฝึกพื้นฐานทางด้านร่างกาย ส่วนเป้าหมายที่2นะครับ ที่พี่บุชเชอร์จะต้องทำก็คือย้ายยิมไปอยู่ Small City Gym นะครับ เมื่อเรามียิมในเมืองแล้วนะครับ ผมก็จะเก็บตังค์ยาวๆเลยนะครับ ไปยิมอันสุดท้ายเลย ใกล้จะปลดล็อกได้แล้วนะครับ ราคา 14 ล้านบาท ค่าชื่อเสียงของเรานะครับ เหลือแค่ประมาณ 30,000 เอง ส่วนเร็วๆนี้นะครับ ก็คือเป้าหมายที่พี่บราวน์ยังทำไม่สำเร็จนะครับ ก็คือเจ้าสิ่งนี้นะครับ The Stadium เครดิตมีครบแล้วนะครับ เหลือแค่เงินประมาณ 200,000 เอง ส่วน EP นี้นะครับ ผมคิดว่ายาวนานพอสมควรแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยยิ่งดีนะครับ ส่วน EP นี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ